ครับขั้นตอนการขึ้นลงทางสูงครับ ฝึกโดยครูบอยครับครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ วันนี้นักเรียนของเราชลิตนะครับ แสนสวัสดครับพนักงานดับเพลิง นะครับ จะมาดูวิธีการลงทางดิ่งนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ส่วนบุคคลนะครับ อันดับแรกก็การเข้าเชือกก่อนนะครับ วันนี้ครูสอนเรื่องการเข้าเชือกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการดูความปลอดภัยก่อนที่จะมายืนนะครับ บริเวณทางลง นะครับ ก็จะรายงานตัวนะครับ รายงานตัวก่อนนะครับว่าพร้อมหรือเปล่านะครับ เบรกก่อนนะครับ เบรกด้วยมือนะครับ เชือกหลังเป็นตัวเบรกนะครับ เชือกหน้าเป็นตัวปล่อยนะครับ มือซ้ายปล่อย ปล่อยลงมาครับ เอียงตัวลงมาอีก ปล่อยลงมาอีกครับ ปล่อยมือขวาอีกนิดนึง ย่อตุกย่อเข่าลง รายงานตัวครับ ที่สั่นนี่คือใจสู้นะครับ ต่อไปครับ พร้อมทดสอบครับท่านผู้ชมครับ มา สามสองกึบหนึ่ง กึบสองกึบ สามปรบมือครับ มือขวาปล่อยไปบังหน้าไว้บังเชือกไว้บังหน้าไว้ถอยเลยถอยเลย เก็บไปเชือกอาจารย์ หมุนครับหมุน หมุนไปไปเชือกเคลียร์ก่อน แล้วก็ดันไว้กันไว้กันไว้ ปื้อไปสุดปลายเชือกครับ ฮึบเรียบร้อยไปอีกรอบหนึ่งครับขึ้นข้างบน